ไงทุกคน สวัสดีครับผม วันนี้อยู่ในช่อง BankNk นะ แบงค์คุงสิ <laughs> เปลี่ยนชื่อช่องแล้ว แบงค์คุงนะ ใช่ วันนี้ผมมีคำถามทุกคนนะผม คำถามมีอยู่ว่า ทุกคนอยากจะเห็นผมเล่น Minecraft หรือเปล่า แบบเป็น part อะไรแบบเนี้ย แบบเริ่มใหม่เลย เริ่มตั้งแต่หนึ่ง จนถึงซีซั่นเท่าไหร่ล่ะ ตอนนี้มันหนึ่งจุดยี่สิบใช่ ไม่ได้ทำอะไรเลยหนึ่งจุดยี่สิบมาเลย เดี๋ยว ถ้าหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดมา ผมอาจจะแบบอัดคลิป Minecraft ลงก็ได้นะผมแบบ เออหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดอะเออรอรอตัวตุ่นมาอะไรอย่างงี้ <laughs> ตอนน่ารักน่ารัก ใช่หนึ่งจุดยี่สิบก็ยังไม่ทำยังไม่ทำอะไรหมดนะ ยังไม่ทำอะไรหมดเลย ตั้งแต่หนึ่งจุดยี่สิบมาตั้งแต่ Warden เข้ามาใหม่นี่แบบ ยังไม่ทันได้ไปบุกปราสาท Warden เลย เพราะไม่เจอนะครับผมมันหายากนะผมมันอยู่ใต้พื้นดิน อยู่ไว้เท่าไหร่อะลบกว่าลบสี่สิบกว่าอะไรแบบเนี้ยอ่าวันนี้ผมมีคำถามเล็กๆน้อยๆแค่นั้นฮะ อยากจะผมเห็นผมเล่น Minecraft หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดหรือเปล่าแบบเริ่มใหม่เริ่มสร้างอะไรใหม่เลยอะไรแบบเนี้ย ก็ถ้าอยากดูก็ช่วยกันกดไลค์นะฮะ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะอาจจะกด Subscribe ไว้ด้วยก็ได้นะเผื่อคลิปใหม่มาอะไรแบบนี้ <laughs> นั่นแหละฮะก็มาถามอะไรเฉยๆผมรู้สึกว่ารู้ว่าหมด passion ในการเล่นเกมเกมหนึ่งนะ <laughs> ผมรู้สึกแบบเบื่อเกมเกมหนึ่งอ่ะมันก็เลยแบบหาเกมใหม่ๆเล่นบ้างอะไรแบบนี้ ใช่ไหมเดี๋ยวจะมีเกมใหม่ๆมาให้เล่นมาให้ดูด้วยก็ได้นะครับ ใช่ ถ้าไหวนะ <laughs> ถ้าอาจไหวนะก็จะลงให้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมมีคำถามแค่นี้แหละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย